สวัสดีครับ ผมปุ้ยเงิน เพาเวอร์ แล้วก็อสังหาพลัสนะครับ วันนี้จะบอกว่าทางบริษัทเนี่ยเรามีการเปิดรับสมัครเอเจนต์อิสระนะครับเขาเรียกว่า Referral Program นะครับ เพียงแค่แนะนำลูกค้าเข้ามานะครับ ที่เหลือเราดูแลให้จนจบ แล้วก็เอเจนต์ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น โดยเราแบ่งลูกค้าเป็น 3 กลุ่มนะครับ เพียงแค่เอเจนต์หาความต้องการลูกค้านะครับ กลุ่มแรกคือลูกค้าที่ต้องการจะขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ กลุ่มที่ 2 ลูกค้าต้องการที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ แล้วก็กลุ่มที่ 3 ลูกค้าต้องการขายฝากที่ดิน คือลูกค้าต้องการแหล่งเงินทุน เงื่อนไขนะครับทรัพย์เนี่ยต้องเป็นบ้านคอนโดที่ดินตึกแถวอาคารพาณิชย์ที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานี โดยเราจะมีทีมงานนะครับประสานงานติดต่อลูกค้านะครับ แล้วก็ดูแลในเรื่องของการทำการซื้อขายการทำสัญญาต่างๆ จนถึงวันโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดินนะ ถ้าจบเคสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจะขายลูกค้าจะซื้อ หรือเป็นการขายฝากเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะฮะแต่ถ้าเคสไม่จบนะครับไม่มีการโอนที่กรมที่ดินก็จะไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆอยากจะนำทรัพย์ไปขายเนี่ยทางเรามีทรัพย์ในสต็อกให้เอาไปขายนะครับ เข้าไปที่ www.asanghaplus.com นะครับ เราจะมีทรัพย์ทั้งมือ 1 และมือ 2 เพื่อนๆก็สามารถก๊อปรูปนะครับ ไปโพสต์ในช่องทางโซเชียลของตัวเองได้เลย โดยใส่ชื่อและเบอร์โทรติดต่อ ถ้ามีผู้ที่จะสนใจซื้อเนี่ยโทรเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็สามารถ refer ส่งงานมาได้เลย และที่เหลือเดี๋ยวเราจัดการให้เอง ถ้าจบเคสที่กรมที่ดินโอนกรรมสิทธิ์กันเรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับค่า refer นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจร่วมทีมเดียวกับเรานะครับ ก็สอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ